เบื่อ เอ็ม จี สี่สอง กันบ้างไหม เบื่อกันหรือเปล่าทุกคน ผมบอกเลยแล้วว่าผมเจอ เอ็ม จี สี่สอง จนหน้าผมจะกลายเป็น เอ็ม จี สี่สอง อยู่แล้วทุกวันนี้ คือไม่ได้เล่นเองนะ จะเจอคนอื่นเขาเล่น ผมก็เลยหาปืนเล่นไปเรื่อยไม่ว่าจะเป็น เอ อาร์ เอส เอ็ม จี แอล เอ็ม จี ผมไปสะดุดตากับ แอล เอ็ม จี กระบอกหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าเขา buff มา แต่ว่า buff แค่ damage ส่วนหน้าท้องเท่านั้น แต่ผมก็คิดว่า เอ้ย มันน่าจะดีนะ เพราะว่าปกติแล้วผมก็เป็นคนที่ยิงอัดตัวอัดท้องอยู่แล้ว ก็เลยลองเล่นดู เฮ้ย มันแรงจริงๆ แต่ทำไมมันห่วยแตกขนาดนี้วะ ผมก็เลยจะมาแชร์ให้ดูนะครับว่าปืนในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือ Dingo นะฮะ ที่ทุกคนน่าจะเห็นไปในชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปไปแล้วแหละ ว่าเป็นปืนอะไร แต่ต้องบอกว่ามันห่วยแตกมากสำหรับผมนะ เอาไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไง Dingo ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับมาครับผม Shoot House นะฮะ ต้องบอกก่อนว่าปืน Dingo นะฮะ มันห่วยแตกก็จริงแต่ว่ามันดี มันดีแต่แค่ว่ามันยิงยากไปดูดีกว่า มาครับผมตอนนี้เปิดมาแล้ว Shoot House ด่านที่ผมรัก อืมมายืนทำไมฮะ นี่ผมอ้อมเกิดศัตรูมานะครับผม อุ้ยระเบิดใครวะ โอเคเพื่อน โอ้โหปืนแม่งโคตรสั่น ปืนมัน เฮ้ยคือในคลิปเนี่ยผมพยายามคุมปืนให้มากที่สุดแล้วนะครับ แต่ปืนมันคุมยากมาก เอาเอาซ้าย เอา ต่างคนต่างไม่เห็นกัน อืมเขาเรียกว่าหูทิพย์ครับ ผมเขาเรียกว่าหูทิพย์ครับ ยังไงฮะ หมับ เนี่ยหู คือถ้าเป็นมุมหัวครับ ไม่ว่าจะเป็นใกล้กลางไกลยิงยากหมด ถ้าเป็นมุมหัวนะ อืม แต่ถ้าอัดตัวสบาย เพราะมัน damage มันแรงอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ สี่นัดอยู่ดีครับ แต่มันเป็น แอล เอ็ม จี ที่เล่นเหมือน เอส เอ็ม จี เอ อาร์ ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เล่นเหมือน เอส เอ็ม จี ดีกว่า นะครับ วิ่งยัดวิ่งยัดอย่างเดียว ตอนนี้ผมก็จะไม่แคมป์นะครับ จะเน้นวิ่งยัดอย่างเดียวตามสไตล์ F D O F อืม เพราะว่าปืนมันหนึ่งมันคุมยากครับ แล้วก็สองคือขวา อือหือ เรียบร้อยดู มันแรงฮะ เปลี่ยนกระสุนก็เร็ว แปดสิบ นัดอีก เรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวมันสไลด์ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โห ไม่รอดเลือดน้อยจัด เห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำ นี่ไง เอ็ม จี เหรอ เมื่อกี้ยิงใครไว้น้อง ปืนกำกำนะ เอ็ม จี น่ะ เลิกใช้ไปได้ละ หลังเข้าครับ โอ้โห หงายท้องหงายไส้ ข้างบนครับ หงายท้องหงายไส้ ดูฮะโอ้โห คือปาดอะ ปาดเหมือนหน้าเค้กเลยอะ โอเค อุ๊บอุ้ยโอ้โหอะไรวะน่ะ ปืนมันอย่างสั่นเดี๋ยว ข้างบนครับโอ้ สองตัว โอเค ฮึบ มานี่สิเมื่อกี้ยิงใครไว้ฮะเรียบร้อยขอลดด้วย เอาไปให้หมด ขวาครับโอ้โอ้โอ้เนี่ยมุมหัวยิงยากมากครับ ถ้าใครไม่เชื่อผมนะลองไปเล่นดูครับเนี่ยมุมแบบเนี้ยยิงยากมากหนึ่งคือ เป็นมันเป็น แอล เอ็ม จี นะแต่ว่าในระยะกระสุนไม่ค่อยตรงแล้วก็ปืนสั่นมากครับเหมาะเอาเหมาะกับการเอามายิงระยะใกล้ๆซะมากกว่า โอเคฉีดยาก่อน อ่าฮะ มันเอาไว้เล่นสนุกได้แต่ถามว่าเอาไว้เล่นจริงจังได้ไหมยากครับผมกล้าพูดเลยปืนแม่งห่วยแตกจัดอะ อุ้ยโอ้ยโอ้ยใครเคาะอะมันเห็นผมได้ไงอะมานี่ดิ ห้าวนักเนี่ย โอเควิ่งก่อนตอนเนี้ย ฮึบมีคนอยู่ซ้ายครับผมได้ยิน ผมได้ยินมันแอะเดียวจริงๆนะนี่ไง โอ้โห หูยังดีครับ <laughs> หลังเข้า อือดูฮะ สเต็ปหูล้วนๆครับอันเนี้ย บอกเลยสเต็ปหูล้วนๆ ขวามือนี่ไงผมกำลังพูดแล้วขวามือ แม่งมาจนได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองฝั่งเลยเหรอ โอเคโอ้ยเดี๋ยวโหเยอะจัดจังหวะนี้ Dingo ไม่เคยกลัวใคร และ Dingo ขอ Dingo ยิงอือหือ เอ็ม จี เหรอฮะ เอ็ม จี แล้วไงครับเออ ขอโทษครับ เอ็ม จี โดน เอ็ม จี ยิงจนพรุนหมดแล้วเนี่ยฮะ เอ็ม จี กับ ดี อาร์ เอช เนี่ยเจอบ่อยๆนะครับตอนเนี้ย อืมเพราะมันเป็นปืนสองปืนที่เล่นง่ายที่สุดแล้วนะตอนนี้นะ ไทสิบเก้ามันยังมันยังผมว่าไทสิบเก้ายังยังเล่นเอ้ยต้องพูดไงมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะแต่ว่ามันไม่ได้อำนวยความสะดวกเหมือน ดี อาร์ เอช ที่สามนัดตายอะ แต่เอาเป็นว่ามันก็ดีทั้งคู่คนละแบบครับคนละแบบ นี่ไงล่ะอันนี้ฟุก เขาเรียกฟุกอันเนี้ย หลังเข้าอีก กูแตก ดี อาร์ เอช สามนัด โอเคกระโดดมาฮะ เฝ้ารอแล้วรอคอยมาดิ เดี๋ยวผมลองแคมป์ให้ดู รอฮะดูโอ้โห damage ยี่สิบคุณพระ อืมหกนัดอือหือ หวานหมูตุ๋ม เล็งเลยหมับสามนัดครับขนาดเลือดไม่เต็มยังสามนัดเลย โอเค เอ้ยเขาอยู่ตรงกลางอ่ะมีคนอยู่ขวามือเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ออกมามันอยู่ตรงซ้ายมือเนี้ยอืม มีอีกไหมเนี่ยมันยังอยู่เลยเนี่ย ไม่ใช่ตัวนี้นะ หรือว่าตัวนี้มาแล้ววะมาแล้วครับขวามือปะ นี่ไง หมูตุ๋มตายไปซะ เอ็ม จี อะนะ มันจะมาสู้ Dingo ได้ยังไง สู้ได้ฮะผมพูดเล่น อ่ามีคนอยู่ขวามือ เออเรียบร้อย อ่าฮะตอนนี้ศัตรูเข้าไปจุดเกิดฝั่งนู้นเอ้ยไม่ใช่จุดเกิด จุด point นะฮะ โอ้โหเปิดไอ้นี่ใช้อาเก็บแต้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าผมไม่เคยผมไม่เจอใครที่ยิงโดดเด่นอะแล้วจะใช้เปิดคัตเตอร์ได้นี่น่าจะยาก โอเคเรียบร้อยเก็บแต้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์นั่นไง เอ้ยเดี๋ยวโอ้โห ต้องรีบยืดทับเดี๋ยวเราแพ้ละแต้มคือสูสีมากอีกสามแต้มเขาชนะ แต่เราชนะก่อนหรือเปล่ายังไงอีกสามแต้มหนึ่ง วู้ฮู้ จบเป็นที่เรียบร้อย ดูแต้มดิ โอ้โหน่ารักเหลือเกินเป็นไงแต่ Dingo ผม เอ็ม วี พี ตึงๆนะฮะโอเคเกมแรกจบไปสี่สิบเอ็ดคิวตายสิบสี่แต่ยังไม่พอหรอกนะไปเกมที่สองดีกว่า
One hour later.
มาครับผมเข้าสู่เกมที่สองนะครับไอ้ด่านนี้ผมโคตรไม่ชอบเลยเพราะผมไม่ค่อยรู้ทางด่านมัน แต่ว่าก็ต้องเล่นฮะ ทุบ ผมไม่ชอบไอ้ตรงประตูเปิดปิดเนี่ยมันทำลายระบบเสียงผมมากเลยนะ คือไอ้ประตูเปิดปิดเนี่ยมันมีเสียงปิดประตูใช่ไหมเปิดประตูอะไรเงี้ยมันจะทำให้ผมเนี่ยได้ยินค่อนข้างยากมากเลย โอเค ข้างหลังครับนี่ยิงเพื่อนเราเหรอตายไปซะ คือถ้าใครเน้นฟังเสียงนะครับด่านเนี้ยจะปวดหัวกับไอ้ด่านอ่า แฮกนี่หยาดนะฮะที่เป็นเสียงรถไฟอ่ะโคตรปวดหัวเลย พวกคนที่เน้นฟังเสียงอ่ะจะไม่ค่อยชอบด่านนั้นนะฮะ ผมมั่นใจเลยข้างหลังเข้าครับ นี่ล่ะอันนี้ดู ยู เอ วี ครับ <laughs> ไม่ได้ฟังเสียงอันเนี้ย แต่เนี่ยเห็นว่า ยู เอ วี มาแล้วครับสามตัว แต่โดดมากี่คนเท่านั้นแหละ โดดมาคนเดียวครับที่เหลือนะอ้อมหลังปะนี่ไงอุ้ยเอาไม่มี ไม่มีประตูแต่ว่ามีคนอยู่ข้างนอกขวามือครับเพื่อนออกไปตายนะ เพื่อน แล้วเพื่อนเราไม่ได้ยินจริงเหรอเพื่อนเราหูทำจากอะไรวะน่ะ โอเค โอเคเรียบร้อยขวาครับโอ้โห เรียบร้อยดิ มานี่ดิเมื่อกี้ยิงใครไว้นี่ไงผมดักเลยมีคนอยู่ขวาครับ รถมา จุ๊บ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 สวย ดักแถวนี้ก่อนยังไม่ต้องรีบยึดครับผม เราเป็นเด็กนิสัยไม่ดีอยู่แล้ว รอไว้ก่อนเลยเผื่อว่ามีคนมาเผื่อมีคนเกิดแถวนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นจุดของเขา มีคนมาครับ หมับ โอ้โห Dingo สุดสวิง Dingo อันเนี้ย สุดจริง แต่มันเล่นยากมากเลยอ่ะ มัน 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 คือผมพยายามไม่แคมป์นะ เพราะว่าปืนมันจะเล่นยาก คือปกติก็ยากอยู่แล้วนะ แต่ว่าไม่ขนาดนั้นอ่ะ อืม เห็นปะว่ามันจะมีความดีดนิดนึงหลังอะ ไปแล้ว โอเค มีอีกตัวครับซ้ายมือ อยู่ไหน โอ๊ย โอ้โห สไนแม่งหลอย มานี่สิ บักหำสองตัวเรียบร้อยฮะ โดนลูด แต่จุด A เราโดนว่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตฮะ แคมป์ B ไว้ก่อนเลย เพราะว่า B นี่เสียไม่ได้เลย เพราะว่า C กับ A เนี่ยเพื่อนเราไปเกิดต้องจุดไหนสักจุดหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนเราก็ไปยึดครับ แต่ B เนี่ยไม่มีใครมาเกิด มาดิ วัดไปน้อง วัด เฮ้ย อะไรอ่ะ ผมงงมากเลยนะเมื่อกี้ เข้าหัวสอง เข้าตัวหนึ่งไม่ตายครับ ปืน มา จังหวะนี้อ้อมหลังมากับเพื่อน นี่ไงล่ะ แต่เพื่อนเราโลก เพื่อนเราโลก <laughs> ผลของการไม่ฟังเสียงไอ้เพื่อนน่ะ มันโลกเลยใช่ไหมล่ะ ขออนุญาตครับ ยึดจุด แล้วเพื่อนเราไม่ลงมาช่วยเหรอวะ ขวามืออะ โอเค เฮ้ย ไม่ลงจริงดิ ลงมาดิ มึงบ้าปะเนี่ยเพื่อน <laughs> โอ้โห เพื่อนเราอย่างมึนอะ ตายเลยฮะ แย่เลยฮะ หนักกว่าผมอีกนะเมื่อกี้ ผมว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยยึดจุดแล้วนะ แต่ถ้าเป็นช็อตเมื่อกี้ผมก็คงยึดอะ แต่เพื่อนไม่ยึดเลยฮะ ซ้ายมือมีตัวครับ สวย อันนี้ไม่ทันว่ะ เพื่อนเรา เพื่อนเราไม่ได้ฟังเสียงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คนเมื่อกี้ มันต้าเลอะ ไม่ได้ฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมเห็นสองช็อตแล้ว แถวนี้มีตัวครับ อ่า มันมีอยู่ในท่อคนหนึ่งด้วยอ่ะ นี่คนหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่ง โอ้ กระสุนหมด แปดสิบ นัดหมดอย่างรวด โอเค หลังเข้าครับ ได้สักตัว ขอบคุณครับเพื่อน แต่ไม่เป็นไรนะเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้เพื่อนไม่ช่วยเราก็ไม่ตายนะ เพราะว่าเราเนี่ย มันสเต็ปอยู่แล้ว ขี้โม้ไว้ก่อนไง ไม่ตายอ่ะ ถ้าตายค่อยไม่โม้ สู้ โอ้โห มาฮะ ไอ้หนุ่มเมื่อกี้ยิงใครไว้ ฮะ ฉันขอแก้แค้นได้ไหม แต่เราจะชนะแล้วนะครับ เรียบร้อย จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ กับสุดสวิง Dingo นะฮะ บอกได้เลยว่าปืนนี้ มันหวานนะ คือปืนนี้ต้องพูดตรงๆครับ มันจะมีแรงดีดที่แบบกวนตีนมาก มันแบบ มันไม่ใช่ดีดยาว แต่มันบีบ ดีดเป็นจังหวะ จังหวะ ซึ่งคุมค่อนข้างยาก แต่ถามว่าเล่นดีไหม ผมมองว่าดีมากๆ เล่นในระยะใกล้ๆกลางๆเนี่ย มันสุดๆเลยนะ ไอ้ตัวเนี้ย คือมันเป็นอีกปืนหนึ่งที่เอาไว้ฆ่าพวก เอ็ม จี อะไรเงี้ย จะได้สะใจหน่อยนะครับ ว่าเออเราฆ่าปืน meta ได้ประมาณนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาปืนนอก meta ไปยิงปืน meta เยอะๆซะ ไป